เออโทษทีครับ กล้องมันมืดหน่อยสวัสดีครับวันนี้ Channel of Spy ก็ มารีวิว joy นะครับ นี่ครับเพิ่งได้มาใหม่สดๆเลย เพิ่งเปิดมาครับ โอ้ย นี่ครับ ก็เพิ่งแกะกล่องมา นี่ของ ของไอ้นี่นะครับ ของนัมโบอะ รู้จักไหมอะ รู้จักกันอยู่แล้วแหละเออ นัมโบเห็นไหม นัมโบนะครับเนี่ย คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีก็ต้องก็ต้องขอโทษด้วยนะ เราจะไม่ได้เปิดอะไรทำให้ดูนะ เพราะว่าผมซื้อไอ้นี่ไอ้นี่เรื่องจริงเขาไม่ได้ต่อมาให้ผมมาต่อเองนะไอ้สีแดงๆเนี่ย อืม มันในเนี่ยคือผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ คือ ไม่มีคอมอ่ะที่เนี่ย ผมอยู่ที่บ้านป้าผมเองนะครับ แค่มารีวิวจอให้ดูเฉยๆนี่นะครับ มีสาย เดี๋ยวจะเล่นฟีฟ่าให้ดู นี่นะ เนี่ย นี่ปุ่มอะไรเนี่ย แล้วนี่ก็ปุ่มควบคุม เนี่ยผมที่ผมซื้อมันจะไม่ใช่ตัว Y ตัว A นะ มันจะเป็นเนี่ยสี่เหลี่ยม มองไม่ค่อยเห็นหรอก สามเหลี่ยม วงกลม แล้วก็ตัว X นะ แล้วก็เวลาเสียบอะไรบางทีอาจจะยังใช้ไม่ได้เพราะเราต้องกดปุ่มเปิดนะครับ กดปุ่มเปิด อ่าเนี่ย มันก็จะเปิดนะ นี่บางคนบอกว่าคอมตรงนี้ก็มีเอาไว้ไม่ใช้ คอมไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ มันมันไม่มีสายครับ ผมอยู่ที่กรุงเทพฮะงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แค่มารีวิวจอย ได้ฟีฟ่าได้จอยฟีฟ่า จอยฟีฟ่าเหมือนปกติเล่นคีย์บอร์ด บ๊ายบาย